โอ้โห แอคเลยแอคเลยแอคเลยนะมึงอ่ะ ใครที่สนใจ ID เกมต่างๆนะครับ ผมแนะนำนะครับ นี่เลยครับแอดมินฟินนะครับ ช่วงนี้ยังไงก็ระวัง Facebook ปลอมด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ โอเคครับทุกคนมา ICON มันจะมาหรือเปล่า ดูดิ น้องชายล่าสุดจานวายมาเม้นผมว่าเออปะเนี่ย แล้วแม่งผมก็โดนคนด่าว่าเออเต็มไปหมดเลย ครั้งที่แล้วที่ผมบอกว่าถ้าเกิดใครแลกได้ ICON อ่ะ ผมจะให้500 บาท แม่งมีน้องคนนี้ส่งมาเว้ยดูรูปดิ เนี่ย ดูดิ คือผมบอกก่อนเลยนะ ผมให้มันไปละ500 บาท คือผมไม่ได้ให้แม่ง500 บาท เพราะว่าแม่งได้แลกได้จริงๆนะกูให้แม่ง500 บาทเพราะแม่งตัดต่อเก่ง มันมีผมมันอยู่3คนอ่ะตัดต่อหมดเลย อีก2คนตัดต่อโคตรเหี้ย มีเหี้ยเนี่ยที่ตัดต่อดีสุดอ่ะให้ดูอีกทีนึงอ่ะเนี่ยแม่งตัดต่อนากาตะแล้วแม่งแบบดูดิแม่งเสียเวลาแบบทำแบบเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูด้วยนะ เรามาแลกกันเลยรัวๆนะครับชุดละ 1,000M เพราะว่า ICON อ่ะมันไม่ถึง 1,000M ยังไงมันก็ได้ นะครับยังไงมันก็มีโอกาสไม่ใช่ยังไงก็ได้ มันมีโอกาสมีครับคนไปเลยครับชุดแรก นะครับ ตอนนี้หลายคนก็ยังสงสัยว่ารูปเมื่อกี้มันจริงหรือตัดต่อ ผมว่าตัดต่อครับ แต่ผมให้เงินมันไปแล้วผมให้เงินในคนที่ส่งมาไปแล้วข้อหาว่ามึงขยันตัดต่อไงคือแม่งแบบเอาการ์ดมาแปะเอาแสงมาเปลี่ยนเอานู่นเอานี่มันตัดต่ออยู่แล้วพวกเองคือจริงๆแล้วอ่ะคือจริงๆอ่ะเวลามันเปิดการ์ดมาเป็นรูปนากาตะมันจะไม่มีแสงแล้ว คือมันเอาการ์ดอ่ะมาแปะตรงแสงนี้แล้วมันก็เปลี่ยนแสงเมื่อกี้ นะครับโอ้โหเอ้ยกาเซียว่ะอีลิกกาเซียเอาอยู่ คือให้เพราะอยากให้อ่ะน้องชายคือพอพี่จับมันได้ว่าตัดต่อมันก็ยอมรับอ่ะก็เลยอ่ะไอ้เหี้ยให้ไปถือว่าอยากให้อยู่แล้วอยากทำบุญอยู่แล้วเพราะไม่ได้ไปวัดเลยช่วงนี้ นะครับ โอ้โหเหี้ยแสงม่วงไม่มาเลยว่ะ ICON มันจะมาเหรอวะเนี่ย ICON มันจะมาปะวะเนี่ยแสงม่วงไม่มีเลยทุกคน ไอ้กระเบื้อง ไม่เอาเงิน M เราไม่เอาเราเอาการ์ดมาแลกต่อคือผมต้องบอกอย่างนี้นะคือการแลกเปลี่ยนตรงเนี้ยคือหลายๆคนบอกพี่แลกไปทำไมวะแลกไปทำไมแลกก็เหมือนเสียเงินฟรีเสียเงินเปล่าอย่างที่ผมบอกครับผมต้องการพิสูจน์ครับว่า ICON แม่งมีจริงหรือเปล่าถ้าเกิดได้มาครั้งเดียวคือจบเลยนะครับอันนี้ชุดที่เท่าไหร่เนี่ยชุดที่3ชุดที่4แล้วผมจำไม่ได้อ้าวเหี้ยอะไรวะเนี่ยมา เปิบทำไมการ์ดของพี่แลกได้แล้วเยอะกว่าจานไวครับหมายถึงของจานไวเขาแลกทีนึงได้4ตัวใช่ไหมของผมแลกได้5ตัวจานไวเขาไม่มี IGR แบบผมครับ จานไวเขามีแค่ SVIP คือถ้าเกิดเองมีไม่มี SVIP ไม่มี IGR เองจะแลกได้แค่3ครับแต่ถ้าเองมี IGR จะเพิ่มมา1มี SVIP เพิ่มอีก1ซึ่งผมมีครบ นะครับเพราะว่าผมอะนักแลกมืออาชีพครับน้องชาย นะครับนักล่า ICON มืออาชีพอย่างที่เองรู้โอ้มีตัวกากๆครับทุกคน มาแลกอันนี้มาก่อนไป ICON โชว์ไปนากาตะมาตัวหนึ่ง นากาตะมาหน่อย โอ้โหไม่มาเลย กระเบื้อง โอ้โหแสงม่วงยังไม่ออกเลยทุกคนเหมือน GM ปรับ rate อะ เหมือน GM แม่งรู้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวบอลแม่งได้ ICON อะไรอย่างเงี้ยโคตรเอ๋ออะเฮ้ยแสงม่วงมา4อย่างนี้ โห วอลเกอร์โหลูคี้ โอ้โหใครวะ แต่มูลค่าแม่งหนักอยู่ทุกคน โอ้โหไม่ได้เลยว่ะทุกคน เอาลูนี่มาแล้วกันเอามาแลกต่อนะทุกคนอยู่คนเดียวครับน้องชายใครเล่นมุกผีทีนึงจะจับตบปากด้วย เอาหน่อยเฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยโอ้ ICON ไม่มา
บอกกูอ่อนกูไปละงอน
เอ้ยหยอกครับเพื่อนเจมหยอกครับเพื่อนเจมรักจะตายทุกคนน่ะ แต่มันงอนอะไรล่ะเฮ้ย 500M แรมสีโอ้เอา 500M อยู่ หลายคนงงพี่บอลมึงโง่วะเนี่ยมึงไม่เอาเงิน M กูจะแลกต่อไปแลกไปยาวๆเนี่ยน้องชายมึงดูนะพี่บอกเลยระหว่างพี่ stream เนี่ยแม่งก็มีคนโทรมาเนี่ยน้อง คือกูบอกแล้วว่าเบอร์ผมไม่ต้องโทรมานะเว้ยเอ็งจะโทรมาทำไม น้องชายพี่ถามจริงเหอะเอ็งจะโทรมาทำไม โอ้โหแสงม่วงไม่มาขอโทษทีครับสำหรับคำหยาบอารมณ์มันพาไปครับทุกคน โอ้โหตัวอย่างกากเลยว่ะทุกคนเอาตัวนี้มานะครับเผื่อได้แลกต่อเนี่ยมันคือแบบแม่งโทรมากันรัวๆเลยผมรับสายแป๊บนึงนะ ฮัลโหลครับน้องโทรมาทำไมครับเอาวาง ขอบใจพวกมึงมากโทรมาแล้ววางกูขอบใจพวกมึงมาก หายอุ้ยคาราเกอร์อุ้ยซีดานซีเดนซีเดนไม่ใช่ซีดานเฮ้ยซีดานมันชื่อซีดานเหมือนกันอุ้ยซีดานไม่ใช่ซีเดนโทษครับซีเดน <laughs> กากเดนใช่ป่ะเลยซีเดนการอ่านของซีดานทุกคนฮัลโหลครับคุณพี่ คุณพี่โทรมาทำไม อ่ะไอ้เหี้ยนี่โทรซ้อนอีกอ่ะ ฮัลโหลครับคุณพี่
ครับ
ครับคุณพี่โทรมาทำไมครับ เอ้า มึงดูกูไม่รับแล้วไอ้เหี้ย โทรมากันจานมึงโทรไปเลยโทรศัพท์เนี้ยกูไม่สนใจแล้วเบอร์นี้กูทิ้งละ คือบอกแล้วว่าเบอร์นี้มันเป็นเบอร์ donate เองก็โทรมาโทรมาน้องชายพี่จะหลุด โอ้โห ผมต้องแลกตัวนี้ไปตีอ่ะไม่เอาผมขี้เกียจตีผมเอาตัวนี้แหละ ไปชุดที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ผมไม่ได้นับเลยนะ แต่ ICON ต้องมาแล้วเนี่ยน้องชายดูดิโทรศัพท์แม่งไม่ได้พักเลยเองคิดดูถ้าเกิดพี่ไม่ทิ้งเบอร์เนี้ยกูไม่ได้นอนแม่งโทรมาป่วนกูทั้งวี่ คือน้องชายพี่ถามจริงผมก็เห็นแบบผมก็เห็นสตรีมเมอร์หลายๆคนเขาก็ทิ้งเบอร์ wallet ไว้อย่างนี้นะเพื่อให้คน donate อ่ะมึงก็โทรหาเขาอย่างนี้เหมือนที่มึงโทรหาพี่กันปะคือมึงก็โทรหาเขาอย่างนี้เรื่อยๆปะเออมึงว่างเนาะน้องเนาะ จะหลุด เอ็กกระเบื้อง เอ็มบาบูเอาว่าเอ็มบาบูเฮ้ยผมนะเอ้า เดี๋ยวผมไม่ได้กดเอ็มบาบูอ่ะ 998M อันนี้เกือบ 1000M แล้ว ICON ต้องมา ICON มาหน่อย ICON มา โอ้โหโอ้โหแสงม่วงมาสามว่ะ เฮ็ดกระเบื้องมีคนบอกลูกซีดานเหนียวครับยืมตังไปยังไม่คืนเลยเดี๋ยวคนละเหนียวครับนะเหนียวนี่ครับ จะหลุดครับเฟอร์นันโดตอเยสครับน้องชายโอเคแลกตอเลสเผื่อมาแลกต่อนอนอยู่สะดุ้งตื่นเพราะแม่งโทรมาเบอร์ wallet กูเนี่ย จะรั่วน้องชายไม่ต้องโทรมานะ donate ได้นะ donate ได้แต่ไม่ต้องโทรมาโอน wallet อะไรให้ผมอะไรอย่างเงี้ยหุยเลี้ยวพูลเดี๋ยวผมจะตกใจอะไรอะเลี้ยวพูลทีมที่กำลังจะโดนแมนยู หยอกหยอก เฮ้ยมาเขาลองโซ่โอ้ย เอาลูกชอเดี๋ยวลูกชอเอาลูกชอไปตีบวกแล้วทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคือตอนนี้ผมไม่รู้แล้วผมแลกไปกี่ชุดนะครับผมว่าน่าจะเกิน10ละน่าจะเกิน10แล้วครับ นะก็รอจนกว่าแม่งจะได้ ICON อะ โอ้โหแสงม่วงมาน้อยมากทุกคนครับผมว่าผม ล้มละลาย ICON ยังไม่มาเลย
คนติดตามครบ 40,000 ไวๆนะครับพี่วิทย์ติดตามพี่วิทย์ตลอดครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับน้องชายเดี๋ยวพี่ชื่อบอลไม่ได้ชื่อวิทย์ไอเวน ไป ฟาเบียนสกี้หวัดดีครับวัยรุ่นหวัดดีครับน้องชาย เปิดให้ได้ ICON นะพี่แล้วค่อยลง stream กูจะหลุดน้องชาย จะได้ไหมดูดิมันไม่ออกเลยว่ะ เฮ้ยเตโอเฮ้ยเตโอเอาเรื่องอยู่นะ เตโอเป็นตัว bug ที่เอาเรื่องอยู่ครับทุกคน มา แลกกันต่อ ได้อะไรเตโอแล้วเตโอมีคนบอกพี่ไปขายดิไม่ขายน้องกูอยากได้กำไรกูไม่มาแลกเปลี่ยนตั้งแต่แรกน้องชาย ทุกวันนี้กูอยากขาดทุนครับน้องชาย ถ้าอยากได้กำไรผมไม่มาแลกหรอกน้องชายพี่บอกผู้เองแค่นี้ นะครับถ้าอยากได้กำไรนะพี่เอานักเตะไปขายอ่ะก็จบแล้วไป 900M ไหม ถูกไปวะ แป๊บนึงนะทุกคน เอาสัก 70M มาโอเคได้อยู่นะอันนี้เกือบพันนะผมแลกเฉียวเฉียวพันตลอดนะครับ ผมแลกเฉียวเฉียวพันตลอดแต่ว่า แม่งไม่ได้แล้วที นะครับ ICON มาหน่อย โอ้โหทุกคนดูดิคือแสงม่วงเดี๋ยวนี้ออกยากกว่าเดิมเนี่ยนะเท่าที่ผมรู้สึกนะครับ โอ้ใครก็ไม่รู้ว่ะทุกคนเอาตัวนี้ละ เนี่ยผมขี้เกียจเอาเดวี่ไปตีบวก นี่ครับ ปึ๊บ เอาหน่อยเฮ้ย ICON ได้ไหมถ้าเกิดผมได้ ICON นะผมบอกจะไปขิงจานไว ICON ก็เหี้ยละแสงม่วงยังไม่มาเลยครับ ทุกคนกูจะหวัง ICON จะรั่วครับทุกคนอ่ะ เอาตัวนี้ละกันเบนิโต้ครับไอพวกตัวราคา bug ที่แบบพลังน้อยๆแต่มูลค่าสูงอะไรเงี้ยออกค่อนข้างเยอะครับเท่าจากที่ผมแลกมานะจากที่ผมแลกมาหลายๆชุดจะแลกมาเยอะๆอะไรเงี้ยครับ พวกนี้ออกเยอะมากครับน้องชาย เกินว่ะ ไป ชึบ เกินอีกไอเวน แป๊บนึงนะทุกคน อ๋อเกินได้เกินดีเย็ดกระเบื้องโอเคนี่เกือบพันเลยนะ 999.5 เลยนะมึงต้องดีแล้วนะ มึงต้องดีแล้วนะ เอาไป โอ้โห โอเคแสงม่วงมา3ใบว่ะ ชึบอุ้ย400 ล้าน อุ้ยโบเต็งเป็นหลายๆคนแม่งเอา400 ล้านไปแล้วแต่ไม่ครับผมเอาโบเต็งครับ ด้วยความชาญฉลาดครับน้องชาย ด้วยความชาญฉลาดของพี่ยังไงก็ต้องเล่นโบเต็งครับ ดีที่สุดแล้วนะครับ เปิบเปิบเปิบ ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง โอเค แล้วก็ข้างไปข้างบน4ตัว จบ984นะครับ โอเค เอาหน่อยเฮ้ยโอ้แสงม่วงมาแค่2ว่ะทุกคนเปิดแม่งทีเดียวแล้วกันนะ อุ้ย อุ้ยลูกรัก นากาตะ นากาตะลูกรัก ยึดกระเบื้อง นากาตะลูกรักผมเดี๋ยวกูจะดีใจเพื่อ มูลค่าแม่งแค่300ไป แลกไปนากาตะลูกรัก ชึบ10ตัว993นะนี้ ใกล้จะหมดแล้วนะ เงินกูเนี่ยใกล้จะหมด <laughs> เงินผมใกล้จะหมดแล้วนะครับทุกคนโอ้ผมอย่างเอ๋อเลยว่ะ คือผมว่าจานไวเขาว่าผมเอ๋อก็ถูกแล้วแหละผมไปเชื่อคนที่มันหลอกผมว่าได้ ICON ได้ยังไงวะ ICON ออกแล้วเมื่อกี้นากาตะแต่มาคนละปีไอ้กระเบื้อง โอ้โห โอ้ทุกคนดูดิ ไม่มีเลยอะอาซาเมสซีดเฮ้ยได้ปากีซังปากีซังเนี่ย ปากีซังมูลค่าเยอะดีครับนี่ตอนนี้ผมแลกรัวๆเลยนะ ให้มันรู้กันไปให้มันรู้กันไปจะรวยหรือจะเจ๊งเฮ้ยแต่ผมบอกเลยนะเอาจริงๆแล้วการแลกเปลี่ยนเนี้ยมันก็สนุกดีนะมันลุ้นไปเลยว่าเฮ้ยกูจะหมดตูดหรือไม่หมดตูดอะ อันนี้ 999.38 เลยนะมา มีคนบอกจานไวได้ ICON เฮ้ยใช่หรอจานไวได้ ICON ครับพี่ เฮ้ยจริงนี่ จานไวได้ ICON จากการ์ด ICON ครับพี่เอาทุยไอเวนอุ้ย800 ล้านอันนี้แพงจัดเลยนะ อันนี้แพงจัดนะทุกคน มาแลกต่อ ไม่ยอมหรอก นะครับอันนี้เอาเป็นว่าชุดสุดท้ายเลยแล้วกันน้องชายจบไป นะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า แม่งไม่น่ามาแล้วล่ะ นะครับแม่งไม่น่ามาดีๆแล้ว กระเบื้องมีแต่กากๆทั้งนั้นครับทุกคนไป 999.9 ครับชุดสุดท้ายน่าจะ20ชุดได้แล้วล่ะ นะครับชุดนี้ชุดสุดท้าย เปิบเปิบเปิบอ่ะเรียบร้อยทุกคน ก็เกลือเหมือนเดิมครับอย่างที่ผมบอกแหละครับทุกคน ผมเอาเงินไปตี ICON ดีกว่า เอาเงินไปตีบวกดีกว่าครับตอนนี้ นี่กระเบื้อง นะครับเหมือนเดิมทุกคน ถ้าเกิดใครยังยืนยันนะ ใครยังยืนยันว่า มันแลกได้ ICON ส่งรูปมาครับครั้งนี้รูปตัดต่อผมไม่ให้เงินแล้วนะมึงส่งรูปจริงมารูปที่แลกได้ ICON เดี๋ยวผมให้500แล้วกันนะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมจนจบครับฝากกดไลค์กดติดตามนะขอบคุณครับผมว่ามันถึงแก่เวลาแล้วครับ บวก5 เอฟเฟนแบก ตัวแรกนะครับในชีวิตผมที่ผมจะตีติด โอ้โหกินบ๊วยเข็ดฟัน โอ้โห แอคเลยแอคเลยแอคเลยนะมึงอ่ะไอพี่บอลมึงแอคเลยใช่ดิแอคดิตีติดมึงให้ไม่แอคเหรอตีติดให้น้องเสียใจฮือบ้าบอแบบผมกดเข้าไปปุ๊บตีปั๊บเลยไง ให้มันไม่ทันตั้งตัวอะไรเงี้ย ดีไหม ก็ดีอ่ะขออีก5 วิ ตกใจ
ไอหัวลูกชิ้นจอมทำลายทีมพวกมึงก็โง่เนอะไห่ไอสัตว์นรกนี่ดีจังเลยที่มันตีติดเพราะกูเสกดี MVP X มิลาโน่ครับพี่